พี่
My Mate Nate
ถูกต้อง
นะโอ้โหกำลังดังมาก คือต้องบอกว่าคือถ้าหากว่าใครเป็นแฟนที่ชอบดู YouTube
ค่ะ
รู้จักเขาแน่นอน
เขาติด1 ใน 10เลยแหละคือยูทูบเบอร์ของเมืองไทยอะ
โอ้ก็เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนตามประมาณแบบว่า10 กว่าล้านอ่ะ
ของเรามีเท่าไหร่
200,000
หนู100,000
โอเคเอาฝากไปกดติดตามด้วยช่องก๊อฟเบญจพลทีวีและ
และชมพู่ Official ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้โปรดเวทนาเราด้วยนะ นะอ่ะต้องเล่าหน่อยกรณีของคุณเนทนี่แหละ My Mate Nate นี่แหละนะฮะคือล่าสุดเขาทำคอนเทนต์ขึ้นมาคุณผู้ชม มาเป็นคอนเทนต์อย่างนี้ มีการตั้งมาว่าโจทย์กติกาคือให้ตำรวจ 50 นายนี่พูดถึงในคอนเทนต์ก่อนนะ
ค่ะ
ตามหาเขาและทีมงานรวมทั้งหมด 7 คน
ค่ะ
นะฮะในห้างร้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็มีการแบบว่าเนี่ยตำรวจก็คือเริ่มต้นจากว่าให้เขาวิ่งหนีก่อนอ่ะวิ่งหนีเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจก็กระจายกำลังกันนะครับไปตามหาให้เจอสุดท้ายใช้เวลา 1 ชั่วโมงตามข้อกำหนดนะครับสามารถตามหาทีมเขาเนี่ยจาก 7 คนเนี่ยหาได้แค่ 3 คน
เอาเหรอ
นี่คือคอนเทนต์นะคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่า
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ดูเผินๆมันไม่มีอะไรหรอกมันก็ดูเป็นคอนเทนต์สนุกสนานถูกไหม
ก็เห็นการทำงานของพี่ตำรวจ มีวิธีการวางแผนยังไงเวลาเจอผู้ร้าย
แล้วก็ดูสนุกสนานกันไปให้ลุ้นนะว่าหาเจอหาไม่เจอ
อะไรประมาณนั้น
นะครับปรากฏว่าเสียงแตกเป็นสองฝ่ายเลยฮะพวกที่มองเป็นคอนเทนต์ก็บอกสนุกดีแล้วก็ให้ตำรวจได้แบบว่าเหมือนได้ซ้อมงานด้วยนะเผื่อไปจับผู้ร้ายแต่คนที่เห็นด้วยนะฮะเขามาถามนะครับว่าเฮ้ยถามหน่อย
ค่ะ
ตำรวจจริงป่ะน่ะ ถ้าตำรวจจริงอ้าว อยู่ระหว่างเวลาทำงานราชการหรือเปล่า แล้วเนี่ยชุดที่ใส่มาเนี่ยมันเหมาะสมไหมที่จะมาถ่ายคอนเทนต์
ค่ะ
แล้วอาวุธล่ะ อาวุธจริงไหมไอ้รถที่ขับมาเมื่อกี้ รถตำรวจจริงไหมทั้งหมดทั้งปวงคือค่าภาษี ประชาชน ถ้าหากว่าเป็นตำรวจจริงๆมันใช่ไหมกับคอนเทนต์นี้
ค่ะ
นะครับคือชาวเน็ตบอกว่า ดูแล้วแบบจะบอกสนุกมันก็แบบมันก็ดูได้เพลินเหมือนกันแต่ว่าคำถามที่ว่ามันเหมาะสมหรือไม่เนี่ยสุดท้าย จะต้องถามไปที่คุณเนทและตำรวจนะว่ามันเหมาะมันควรหรือไม่อยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาตรวจสอบเรื่องนี้
เป็นเรื่องใหญ่โตไปเลยเพราะว่ามี2แบบอย่างเมื่อก่อนเวลาเราถ่ายละครนะพี่ก๊อฟก็จะมีตำรวจจริงๆมาเข้าฉากเหมือนกันแต่อันนั้นเขาก็ต้องทำหนังสือว่าแบบมาทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์อะไรก็ว่ากันไปแต่อันเนี้ย50
ครับ ทำเรื่องไป ใช่
คนไม่ใช่น้อยๆนะ
ก็นี่ไง
แล้วมีการเรียกหน่วยกำลังเสริมชุดดำด้วยเห็นไหมพี่
ก็ใช่ดิ นี่ไงนี่แหละนะฮะสุดท้ายครับอ้าวเรื่องก็ไปถึงผู้ใหญ่จนได้นะฮะทางด้านพลตำรวจเอกนะฮะดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับผบ.ตร.นะครับก็รับทราบเรื่องนี้ละก็เลยสั่งการครับ ให้พลตำรวจโทนะครับธนายุทธวุฒิจรัสดำรงนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุนี่แหละลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่าบุคคลในคลิปคือที่แต่งเป็นตำรวจทั้ง50คนเนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือไม่
ค่ะ
อันนี้อันดับแรกก่อนนะอันดับ2มีการขออนุญาตในการถ่ายทำหรือไม่ ต่อไปฮะ แต่งกายตำรวจเนี่ยที่แต่งกันเนี่ยตามระเบียบกฎหมายหรือไม่นี่กี่ข้อแล้วนะมีอีกฮะอาวุธปืนยุทโธปกรณ์ยานพาหนะ เนี่ย ใช่ของราชการจริงๆหรือไม่ หากพบว่าเป็นความผิดนะครับให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เบื้องต้นตอนแรกเขาบอกว่า มีตำรวจจริงร่วมแสดงอยู่ด้วย
มีตำรวจดูทรงแล้ว ก็ดูทรงเหมือนตำรวจจริงนะอ้าว
นี่คือเบื้องต้นนะ
อันนี้เราวิเคราะห์นะยังไม่ได้ฟันธงนะวิเคราะห์เหมือนของจริง
เบื้องต้นเขาบอกมีตำรวจจริงอยู่ด้วยแสดงว่าอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่ตำรวจจริงสิ
มันทำได้เหรอ
ถ้าเกิดไม่ใช่ตำรวจจริงเกิดอะไรขึ้นฮะ เอาชุดตำรวจมาใส่ ผิดกฎหมายนะจ๊ะ คือยังไงก็มีแต่ความผิดเต็มไปหมดเลยในคลิปเนี้ย
ถ้าผิดจะโดนอะไรบ้างประเทศเรากฎหมายบ้านเราโดนอะไรพี่ก๊อฟ
เขาก็มีกฎกติกาอยู่อ่ะผมก็ไม่ได้ทราบมากมันก็มีโดนปรับแน่ๆแหละนะฮะหรืออาจจะมีทั้งจำทั้งปรับไม่ทราบได้
ปรับ โดนปรับ แล้วว่าถ้าเป็นจริงก็อาจจะไม่ได้ขออนุญาตก็ทำโทษเจ้าหน้าที่ ที่มานอกเวลางานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คุณเนทล่ะคุณเนทเป็นคนคิดคอนเทนต์นี่ผิดไหมผิดฮะ
อ๋อ
ผิดฮะผิดด้วยครับถ้าหากว่าอะไรอ่ะถ้าหากว่าไม่มีการชี้แจงไม่มีการขออนุญาต
อ๋อค่ะ
นะครับคือปกติแล้วถ้าหากว่าจะมีการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีการขออนุญาตนะครับที่หัวหน้าสถานีตำรวจณท้องที่
อืม
ไม่น้อยกว่า5วันก่อนการทำการ ถ้าไม่ขออนุญาตนะครับแล้วมีการไปจ้างบุคคลภายนอกมาแต่งตัวเป็นตำรวจเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นความผิดฐานเป็นผู้ใช้ นะก็คือแบบใช้ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
นึกออกไหม ต้องรับโทษเหมือนกันนะครับส่วนข้าราชการตำรวจนะครับจะต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายกฎเกณฑ์ที่กำหนดให้ถูกต้องนะครับจะต้องมีการขออนุญาตตามลำดับชั้นถึงผู้บังคับการนะครับหากฝ่าฝืนมีโทษทางวินัยนะครับทั้งนี้เพื่อความเหมาะสมสมเกียรติแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของเครื่องแบบตำรวจนะครับที่จะต้องปรากฏสู่สายตาประชาชนไง
อือฮึ
นะฮะตอนนี้นะครับคณะกรรมการนะครับมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับจะดำเนินการตรวจสอบนะครับข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้ให้เสร็จภายใน5วัน
นี่ลึกๆนะ เชื่อว่างานใหญ่ขนาดนี้คอนเทนต์ใหญ่ขนาดนี้ เบื้องต้นต้องสกรีนแล้วแหละ
ต้องขอ
เพราะว่าเวลาไปติดต่อพี่ตำรวจครับผมอยากทำอย่างนี้ขอจำนวน50คนตำรวจเขาก็ต้องคิดในหัวเขาแล้วโอ้โหคนเยอะอย่างนี้มันแล้วภาพออกสื่อ
แต่ ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าคุณเนทอะมีเรื่องมีราว ขึ้นโรงพักมาหลายครั้งแล้วไง
อ๋ออะไรบ้างอะลืมไปหมดแล้วอะ
โอ้โหก็ต้องไปตามดู Google เอาก็เจอ
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าคือก็เข้าใจแหละว่าเขาทำคอนเทนต์อะบางเรื่องมันลามอาจจะแบบว่ามองข้ามหรือลืมไปบ้างว่ามันมีกฎกติกาในสังคมที่ต้องทำนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคุณเนทเองเขาก็อาจจะแบบ
อืม อือฮึ
ไม่ได้เจตนาจะฝ่าฝืน
แต่ยอดคนดูเป็นไง
โอ้โหตอนนี้
2 ล้านกว่าลงไปแป๊บเดียวเห็นว่าเกินแล้วอะ
ผมว่าเกินแล้วมั้งเป็นข่าวออกมาเนี่ย
อืม
นะฮะก็ติด top น่าจะ top 10 มาแรงอะตอนเนี้ย
ใช่ คือตอนนี้เวลาทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยบางทีมันไปแบบเป็นเรื่อง sensitive ซึ่งเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตไง ทุกคนเป็นนักข่าวหมด มีความเป็นนักข่าวในตัว มีความสืบเสาะในตัว มันก็ค่อนข้างอันตรายเวลาจะทำคอนเทนต์อะไรเหมือนกัน
คือมันต้องนึกถึงคนที่ติดตามเราด้วยไงเดี๋ยว
อืม
มันจะไปเป็นตัวอย่างให้เขาอะ
ค่ะ
บางอย่างเราไม่ได้ตั้งใจแต่เขามองว่าเฮ้ยในเมื่อไอดอลเราทำมันก็น่าจะดีนี่นะทำตามบ้างดีกว่า
อืม อืม
เพราะว่าเอาอย่างเคสนี้เนี่ยฮะ ตามคอนเทนต์เนี่ยการที่ไปแบบว่าไปวิ่งไล่จับตามหากันในตึกร้างเนี่ย ก็ถือว่าอันตรายนะ
แต่เท่าที่หนูมองในภาพยังไม่ได้ร้างเลยนะ เพราะว่าเลอะมากเก่ามาก
ใช่นะฮะถ้าหากว่าละอัง
ถ้าล้างจะสะอาดกว่านี้ คนละร้าง
อ่ะตามเรื่องนี้ต่อไปสุดท้ายจบยังไง
เนาะ
ไม่รู้ล่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะอะทำคอนเทนต์ให้สร้างสรรค์กันละกันยังไงก็อย่าให้แบบมีคอมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นได้ให้เป็นกระแสสังคมนะคะ
ครับ